เทคนิคลัดการหารเศษส่วนที่ติดรูทโดยไม่ต้องสังยุคทำยังไงมาดูกันนะครับโอเค อันนี้นะครับมันจะมีลักษณะของสูตรนะครับในการหาพวกนี้อยู่นะครับอ่าก็คือ x เท่ากับ square root a บวกกับ square root b หารด้วย square root a ลบ b นะฮะเออ อันนี้เราจะพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับเราจะคูณอะไรฮะคูณสังยุคเข้าไปนะฮะอ่าแต่เวลาเอาไปใช้เอาไปใช้ได้เลยนะสูตรสำเร็จจะได้เร็วขึ้นนะจากลบก็เปลี่ยนเป็นบวกใช่ไหมคูณทั้งเศษทั้งส่วนพิสูจน์ให้ดูหนึ่งอันนะฮะ โอเคไหม อ่า จากลบก็เปลี่ยนเป็นบวกคูณทั้งเศษทั้งส่วน
ข้างล่างเนี่ย
มันจะกลายเป็นอะไรครับ ก็กลายเป็นนี้ลบบวกนะฮะเป็นผลต่างกำลังสองใช่ไหมก็เป็นรูท a ยกกำลังสองลบกับรูท b กำลังสองใช่ไหมฮะ อ่าอันนี้คูณกันธรรมดานะครับรูท a คูณรูท a ได้ a รูท b คูณรูท b ได้รูท ab อันนี้ก็ได้รูท ab นะฮะตรงนี้ก็เป็นอะไรครับก็เป็นรูท b คูณรูท b ได้ b ไปนะครับสรุปตอบอะไรครับอ่าก็เอา a กับ b มาทำอะไรกัน บวกกันดูสูตรลัดดีๆนะ แล้วก็บวกใครครับเนี่ย สอง ab สอง รูท ab นะครับโอเคไหม เออข้างล่างนี่ ข้างล่างนี่ก็ตอบอะไรครับอาจจะตอบ a ลบ b ก็ได้นะครับอืมนี่คือสูตรลัดเรานะฮะเอามาใช้เลยเอามาใช้เลย แต่เนื่องจากข้อนี้นะครับข้อนี้มันต่างกันอยู่หนึ่งนะฮะ อันนี้ a ใช่ไหมนี่คือ b ใช่ไหมรูท a รูท b นะ a กับ b มาลบกันนะฮะสามลบสองเหลือหนึ่งใช่ไหมอ่าอันนี้จะกลายเป็นหนึ่งเสมอเลยนะครับอ่ะงั้น x ตอบอะไรครับนะให้จับสองอันนี้มาบวกกันสามบวกสอง แล้วบวกใครครับอันนี้เครื่องหมายบวกใช่ไหมตรงกลางมันบวกบวกด้วยสองเท่าของผลคูณ สามคูณสองได้อ่าได้หกนะฮะงั้นข้อนี้ได้ห้าบวกสองรูทหก ต่อมาหา y มั่ง y ก็เครื่องหมายอะไรครับเครื่องหมายลบนะฮะเอาสองนี้มามาบวกกันนะฮะสามกับสองมาบวกกันนะฮะ ตรงกลางเป็นอะไรฮะตรงกลางติดลบสองก็คูณกันนะฮะสามคูณสองไปนะครับงั้นตรงนี้ได้ห้าลบด้วยสอง square root หกนะฮะ เออคราวนี้ ฟังก์ชันนี้หายังไงครับไอ้ square root ตรงนี้ฮะ square root x กำลังสองบวกกับยี่สิบสาม x แล้วก็บวกกับ y กำลังสองทำยังไงดีล่ะ นะเราจะมองให้มันเป็นตัวนี้นะฮะ x กำลังสองบวกกับ สอง เอ็กซ์ วาย บวก y กำลังสองกำลังสองสมบูรณ์ มันคือกำลังสองสมบูรณ์นะหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับแล้วก็บวกเข้าไปอีกเท่าไหร่ครับอันนี้มีสองแล้วบวกเท่าไหร่จึงได้จึงได้ ยี่สิบสาม เอ็กซ์ วาย ก็บวกอีก ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ วาย อ่าแสดงว่าตัวนี้จะพิสูจน์ออกมาแล้วนะฮะก็ได้เป็น x นะฮะ บวกกับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมแล้วบวก ยี่สิบเอ็ด xy นั้นเป้าหมายคือเราต้องหา x กับ y มาบวกกันให้ได้ อ่าเดี๋ยวหานะหา หา x กับ y มาบวกกันให้ได้ x กับ y บวกกันนะฮะอันนี้ห้ากับห้าบวกกันได้สิบ อันนี้บวกกันอันนี้สองรูทหกลบสองรูทหกก็ศูนย์แน่นอนนะครับอ่ะบวกกันได้สิบคูณกันเท่าไหร่นะคูณกันก็อ่ามันเป็นผลต่างกำลังสองใช่ไหมห้าบวกกับรูทหกรูทสองกับห้าลบกับสองรูทอะไรฮะรูทหกใช่ไหม อ่าคูณกันก็คือผลต่างกำลังสองก็คือหน้า หน้าบวกหลัง หน้าลบหลังก็เป็นหน้ากำลังสองห้ากำลังสองลบหลัง หลังคือสองรูทหกกำลังสอง ห้าห้ายี่สิบห้าลบกับอันนี้สองสองเป็นสี่นะฮะ รูทหกกำลังสองก็ได้หก อันนี้ได้ยี่สิบสี่ใช่ไหมยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่เหลือหนึ่งฮะโอเคนะครับอาแทนค่าเข้าไปครับงั้นข้อนี้ตอบอะไร a x บวก y นะฮะ x บวก y ได้สิบยกกำลังสองยี่สิบเอ็ด x คูณ y x คูณ y เท่าไหร่หนึ่งอ่าหนึ่งร้อยบวกอะไร บวกยี่สิบเอ็ดก็ร้อยยี่สิบเอ็ดคำตอบนะครับถอดรูทออกมาได้สิบเอ็ดคูณสิบเอ็ดได้ร้อยยี่สิบเอ็ดนั่นเองโอเค